สวัสดีครับท่านผู้ชมว้าววันนี้แกะพัสดุอีกแล้วท่านผู้ชมไม่เคยได้แกะให้เห็นหน้าสักทีเดี๋ยววันนี้แกะให้เห็นหน้าครับนี่นะครับก็จะประมาณนี้เลยอารมณ์ก็เช่ามาบ้างนะครับลูกค้าส่งมาตรวจสอบบ้างนะครับเยอะแยะเช่าทุกวันสงกรานต์ก็ไม่เว้นท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนครับท่านผู้ชมครับนี่มารายการแรกกันเลยพี่กระเสมวิทย์ ไปไวๆเลยนะท่านผู้ชมนะอันไหนแท้บอกแท้อันไหนเก๊คืนส่งคืนนะครับพี่กระเสมวิทย์ส่งอะไรมาอ๋อ โอเคอันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับสมเด็จสบายใจนี่รุ่นนี้รับเช่านะครับใครมี แบบหลวงพ่อคูณนะไม่แพงหลักร้อยนะครับรับเช่าใครมีส่งมาเลยต่อไปพี่อะไรเนี่ยอ๋อพี่อมพรนี่จะเป็นเหล่งเบ้ เนี่ยครับท่านผู้ชม นี่ ได้มาเห็นไหมหลวงพ่อคูณนะเป็นหลวงพ่อคูณนะเหล่งเบ้เหล่งเบ้เขาเรียกเหล่งเบ้ โอเคต่อไปครับ อุ้ยพวกนี้จ่ายตังค์แล้วทั้งนั้นเนี่ย อันนี้เป็นอะไร อ๋อนี่เป็นสมเด็จสบายใจเนี่ยผมบอกแล้วผมรับซื้อเยอะมากนะครับไม่ได้มีออเดอร์หรอกไม่ได้มีลูกค้านะแต่จะเก็บอ่ะผมก็อยากเก็บของผมอ่ะ นะเนี่ยครับเนี่ยจะมาแบบเนี้ยเยอะๆเลยท่านผู้ชมดูดิเนี่ยดูดิ เนี่ยก็จะมาแบบประมาณเนี้ยอารมณ์แบบประมาณเนี้ย เนี่ยเยอะๆเลยเห็นไหมแต่เมื่อกี้มาองค์เดียวแต่สภาพสวยนี่ก็สภาพสวยเหมือนกันเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูก็ผมก็ค่อนข้างที่จะเก็บไปเรื่อยนะครับนะเก็บไปเรื่อยหลวงพ่อคูณเนี่ยเก็บไปเรื่อยแล้วก็อันนี้อ๋ออันนี้เป็น อันนี้ไปรับเสด็จนี่บล็อกทองคำโอ้โหเป็นเนื้อนวะ เจอแล้วท่านผู้ชมอีกเหรียญหนึ่งตั้งแต่เล่นมาเนี่ยผมเจออยู่2เหรียญ3เหรียญครับเป็นเนื้อนวะแต่เป็นบล็อกอทอแตกนะครับเนี่ยอทอแตกเป็นเนื้อนวะครับ มันมีสิทธิ์ลุ้นเนื้อนวะกับเนื้อทองแดงผิวไฟด้วยนะแต่ว่าทองแดงผิวไฟมันจะแก่ๆกว่านี้ นี่จะประมาณนี้อารมณ์รับเสด็จเนื้อนวะใครมีรับเช่านะครับ เนื้อนวะเนื้อนวะส่วนมากจะเป็นบล็อกหลังเม็ดงานะครับเนื้อนวะ แต่ standard เนี่ยถ้าเป็นเนื้อนวะเนี่ย ถ้ายังศึกษายังเก็บยังเช่าไม่เป็นเนี่ยแนะนำให้เป็นนวะหลังเม็ดงามก็ประมาณนี้นะครับยินดีรับเช่านะครับหลายตังหลายตังนี่ครับนี่รับเสด็จว้าวไปต่อเลยอันนี้จ่ายตังค์หมดแล้วท่านผู้ชมจ่ายตังค์หมดแล้วพวกนี้โอ้ย ก็จะส่งมาอีกหลายเจ้าอยู่ว่าสงกรานต์เราก็รับเช่านะครับท่านผู้ชม สงกรานต์เราก็รับเช่านะยินดีรับเช่านะท่านผู้ชม เฮ้ยอันนี้เป็นอะไรเนี่ยอ๋อนี่เป็นเหรียญเจริญพรล่างโอเค เหรียญเจริญพรล่าง1เหรียญเดี๋ยวต้องไปดูว่าใครส่งมา เนี่ยครับท่านผู้ชม รับเช่านะนี่เจริญพรล่าง ก็ เดี๋ยวไปคุยราคากับเจ้าของพระมีอันนี้แหละยังไม่ได้จ่ายตังค์น่าจะส่งมาตรวจสอบนะท่านผู้ชมนะจะพยายามทำให้ไวที่สุดจะได้ไม่เบื่อต่อไปนี่ครับท่านผู้ชมครับนี่กล่องใหญ่ ยินดีรับเช่า พระใหม่พระเก่าหลวงพ่อคูณเช่าหมดนะครับถ้ามีราคาในตลาดให้ผมนะครับผมรับเช่าหมดนะครับ ถ้ามีราคาในใจมามีราคาในตลาดมีเนี่ยซื้อขายกันได้หมดครับท่านผู้ชม อย่าพูดไปว่าเอ้ยมึงพุทธพานงพุทธพาณิชย์มึงปั่นนู่นนี่นั่นผมบอกว่าผมไม่เคยปั่นผมซื้ออย่างเดียวเนี่ยครับมีก็เก็บสะสมอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับ นี่เป็นพระใหม่ด้วยท่านผู้ชมนี่จะเป็นเจริญอ๋ออันนี้เป็นเหรียญบาทตาลนี่ โอ้โหนี่ท่านผู้ชมเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแกะครับ จ่ายตังค์แล้วไม่ต้องห่วง ก็จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับอารมณ์ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะท่านผู้ชม